ที่ผ่านมาโสด <coughs> ตอนนี้น่าจะไม่ว่างใช่ไหมคะ <laughs> ไม่มีใครทักมาเลยค่ะ ไม่เคยมีใครทักมาเลย สวัสดีสุดสวย สวัสดีค่ะ พัดลมใช่ ตุนตุน สวัสดีค่ะ อยากไปสาวแพร่ ไหม พี่เป็นคนที่ไหนภูเก็ตเหรอ ต่อภูเก็ตเนี่ยเหรอใช่ไหม อยู่ภูเก็ตเหรอ อืม รอผมได้ไหม <laughs> ทำไมต้องรอจะไปไหน <laughs> Yes อ๋อ ไม่เนี่ยสองคนเลยเนี่ย พี่ภูเก็ตกับพี่786เนี่ยภูเก็ตทั้งคู่เลยเนี่ย อย่าลืมไปไหว้ที่บอกในเมืองนะ อ้าว พุยพ่อหมอสวัสดีค่ะ เอ้ยน้องจะถามพอดีน้องเดี๋ยวน้องจะทักไปถามพอดี เขาบอกว่าถ้าว่าพญานาคอยู่ในวัดไม่ได้ไม่ใช่หรอ แต่ว่าในวัดไม่รู้ว่าไหว้ได้ไหม สวัสดีเวทที่พ่อหมอส่งให้น้องดู ทำไมอ่ะกิฟห้องกิฟน่ากลัวทำไมห้องกิฟน่ากลัวคือยังไงคะ ไม่เกี่ยวอ๋อใช่ไหมไม่เกี่ยวใช่ไหมได้ใช่ไหมคะ I'm from ภูเก็ตอ๋อค่ะ นางฟ้ามีอยู่จริงนะเนี่ยเอ้า ขอบคุณค่ะ อันนี้ไม่ทราบว่าใช้คำนำหน้าเป็นนางสาวหรือนางฟ้าครับ นี่คิมเมนะตอนิกานินะ เกนโต อยากรวยอยากปังลองดู ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ หนูว่าจะไปพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้หนูหยุดงานพอดีค่ะพรุ่งนี้เป็นวันหยุดหนูหนูก็เลยจะไปพรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็วันพุธเขาบอกว่าพรุ่งนี้เป็นวันดีด้วยนะ นางลายครับ เยี่ยมเลยค่ะ จะไปพรุ่งนี้ค่ะ มาเที่ยวภูเก็ตครับได้ค่ะ เดี๋ยวไว้ว่างๆจะไปเที่ยวนะคะ ไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้าว่าจะไปเที่ยวระยองอยู่แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนภูเก็ตนี่ ฮ่าฮ่าฮ่าวะ เดี๋ยวมีแผนไปเชียงใหม่แล้วก็ระยองนะคะ เดี๋ยวเก็บตังค์ไปภูเก็ตเด้อ แม่แม่มาดูลูกสะใภ้เร็วๆ <laughs> แม่นอนแล้วมั้งป่านนี้ ยังไงอัปเดตด้วยนะ ได้เลยค่ะ ยังไงจะทักไปอัปเดตนะคะ แล้วพรุ่งนี้หนูไปแล้วก็ จะรายงานนะคะ รายงานเป็นช่วงๆ แต่ว่ามันต้องรอกี่เดือนเนาะถึงจะเห็นผล2 เดือนหรือเปล่าคะแบบว่ามันจะเห็นการเปลี่ยนแปลง Marketing ฟรีตลอดการท่องเที่ยวจริงหรือเปล่า จำไว้นะ สัญญาแล้วนะ ไม่ต้องขนาดนั้นรอดูเลยจริงเหรอ ไม่ถึง2 เดือนด้วยหรอคะ ตื่นเต้นอ่ะ งั้นได้เลยหนูจะไปขอเอาจริงก็ถ้าสมมติว่าได้จริงหนูก็จะไปรำเองเลย รำเองด้วยจบๆ ทุน <laughs> อะไรตุนตุน โอเคเราชมจ้าค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่เอาไม่คิดบอกตัวเอง ช่างจอย ไม่คิดอะไรค่ะ <laughs> ไม่คิดอะไรเอ่ย อยู่จังหวัดอะไรครับ อยู่แพร่ค่ะ เป็นคนจังหวัดแพร่ค่ะ เป็นคนเหนือเจ้า เป็นคนเหนือเจ้าอ้าย เป็นคนแป้ค่ะ มาจริงทักหาผมได้เลย พาเที่ยวฟรีทุกการเดินทาง อุ๊ย ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปถล่มเลย เดี๋ยวจะพาเพื่อนสาวไปถล่มเลย 21ไหม 21คืออะไร แพร่ก็แค่ปากซอยจริงเปล่า ไปดีกว่าเดี๋ยวนอนไม่หลับ <laughs> มันยังไงคะ อิจฉาแฟนเขาเนอะ บ้า อิจฉาทำไม อิจฉาแฟนคนไหน อิจฉาแบบใด 21 22นี้พี่ เอ้ยไหม ออนไลน์ไหม 21 22ก็ได้อยู่นะ อ๋อ แต่วันที่22อ่ะ น้องสาวพี่เขาจะแต่งงาน 22กลางคืนอาจจะไม่ได้ไลฟ์หรอกมั้ง ถ้าแบบไม่เมาแอะไปก่อนนะ มาได้ที่พักฟรี เน่ ได้ที่พักฟรีด้วย โอ้ยพี่โก พี่โกมาแล้ว แว่นมานี่มาแว่น <laughs> มืนขนาดนั้น มันขนาดนั้นเลยเหรอครับ อะไรคือมันขนาดนั้น แว่นมานี่มาแว่น อย่าเด้อ อย่าเด้อ อ้วงมานี่มาอ้วง เค ถล่มยับแบบเร่งด่วน <laughs> ไม่ตุนตุน แต่21น่าจะไลฟ์อยู่ แต่ถ้า22ถ้าพี่ไม่เมาแอบไปก่อนก็ได้ไลฟ์อยู่ ถ้าไม่เมาก็ไม่เป็นไร ถ้าเมาก็ตามสภาพ ไม่งั้นก็เมาไปเลย แล้วก็ไลฟ์ไปเลย เฮ้ย อย่าเด้อ อย่าเด้อ เดี๋ยวฉันฟ้องเพื่อนฉันเด้อ ตาต้า